เอาปัดกี่เคเอาปัดกี่เคเคนะเอาปัดกี่ละเอาปัดกี่พุดพุดพุด
เดี๋ยว ยอดก็กินได้ ดอกก็กินได้ หมากก็กินได้ครับผักอีนูน อันใดนอรุ่นนี่พ่อนั่นนี่ครับ ลองกินสิหลายครับนอรุ่นนี้ ผักหวานเรือรอดจากการขุดไปปลูกครับ นี่มียอด พ่อได้เก็บกินครับ
ไปลวกกินกับลาบกับก้อย กินกับลาบปลาถือกันปะยัง ลาบงัวก็ถือกันคือกันนั่นแหละ
เอาได้ไหมเอาของคนนี่เป็นลี่ล่าได้ไหมล่ะ พี่หน้าพี่หลังอยู่ สิปิดก็บ่ปิด
บักฮุ่งรักพี่น้อง
พุ่นเพิ่น
เนี่ยปันอัดปันปลากระป๋อง
ส
เอาไหม
วัสดีครับท่านผู้ชมสวัส
เอาโต้สวัสดีบ่เนี่ย
ดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาลูกพาหลานมาเล่นโคกเล่นหน้า เล่น ทงเล่นท่าพี่น้องเอ้ยหลังจากบ่มาจะเป็น บ่เป็นเดือนสองเดือนแล้วสิ
สวัสดีทักทายพี่น้องครับมื้อนี้ ฝนตกออกมาหน้าครับ มากัน <laughs> ลูกหลานลูกเต้าก็มา ย่าก็มาครับ หาอยากหากินครับมื้อ นี่พี่น้อง หน่อไม้ไฟครับหน่อไม้ไฟ นี่ครับ หาหน่อไม้ไฟไปกิน ฝนมา นี่ครับ หน่อน้อยๆ ครับ ก่อเดียวได้หลายตัวนี้ แซ่บอยู่ด้วยครับหน่อไม้ไฟก็ได้
ถือมัน
ว้า
เรื่องคนหักมันก็ได้กินนี่แหละซ้ำจะได้กินมันจะได้หลาย เอาใส่มันถือไล่มันโอ้ยเห็ดมางามจ้ะ นี่ไปเห็ดซ้ำกันมันมางาม
โอ้ยวิถีพิถันอะไร
อ๋อมันงามจ้ะ
เก็บเอาเก็บเอาตัวพี่เด
เก็บไปให้มันเป็นเพียงมัน
โอ้ยกันนี่ตัวนี้ ห้อยคนเขามาหาก่อนแล้วครับ ครับ กำลังขึ้นครับถึกฝน ครับอันนี้ก็เป็นยอดผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับพี่น้อง เพิ่นแตกยอดออกจากเขี้ยที่มันล้มลงนะครับ ล้มลงติดดินมาเลย ออกยอดครับพี่น้อง เลยออกยอด เก็บไปกินครับลวกกินกับป่นกับแก้ว แซ่บเพื่อนครับให้รสชาติ ขมขม ขมๆนิดนึงครับ ผักสาบหรือว่าผักอีนูน ครับ เก็บไปกินเรื่อยอยู่ครับเนี่ย กับแก้วกับป่น แซ่บเพื่อนครับ ยอดก็กินได้ ดอกก็กินได้ หมากก็กินได้ครับผักอีนูน ให้รสชาติขมนิดนึงครับ ให้รสชาติขม ครับ ผักสาบหรือว่าผักอีนูน
มันก็เหี่ยวครับพ่อมันห่อนดิครับ
มันถือไฟมันเก็บต่ำๆเห็นบ่ยอดหลายอยู่พุ่น เก็บ เท้าจ้อยดิที่ไหนข้างนอกดิ
ครับ
ครับ ยุ่มยุ่มเอารถพี่น้อง มันถือไฟใหม่ แตกยอดออกถือฝนอีกบ่นี่ พอดีกันเลยครับ เนี่ย มันเทิงๆกับมีอีก ผักหวานเรือรอดจากการขุดไปปลูกครับ นี่มียอด พอได้เก็บกินครับ พอได้เก็บอยู่พี่น้องพอได้เล่มอยู่ กำลังแตกครับถือฝน
เห็นจิ้งเหลนตอนเด็กอะ
จิ้งเหลนนี่ยังก่อ
จิ้งเหลนจิ้งเหลนหน่อย
จิ้งเหลนน้อย อีตัวเลยโอ้ตีนไหม ไอ้เฮียมาเตะ
ฮะ
ฮะ มาโคกแล้วเก็บตีนได้บ่คือจังสกปรกเกือบบ่คือขาแท้ เพราะมันได้เฮียเตะ
บ่
มันตีนโตอยู่เตะน่ะ
แม่น
แม่นคือสกปรกแท้น่ะ ฮะ มันได้เฮียเตะ ฮะวันนี้มาท่องสูตรคูณให้ฟังหน่อยนี่
ขึ้นมา
ได้แม่ใดแน่อ๋อได้แม่ใดถึงแม่ใดแล้ว
มา12
แม่2เลยถึงแม่12เลยเตะ เตะแม่8ได้บ่
แปดได้
เอาแม่8ให้ฟังดูยืนอยู่หั่นละ
8 1 8 8 2 8 1 8 8 2 16 8 3 14 4 5 2 8 5 4 10 8 6 4 8 8 7 5 6 8 8 6 4 8 9 7 2 8 10 8 8 4 8 8 2 9 6
แม่9
9 1 9 9 2 8 9 3 ไม่7 9 4 5 6 9 5 4 5 9 6 5 4 9 7 6 3 9 8 7 12 9 9 8 7 9 10 9 10 9 4 9 9 9 2 เป็น108
โอ้โธ่แม่11ได้บ่แม่11ยากๆเหนียวไหนไหนไหนถอยไปอีก
11 1 11 11 2 1 2 11 3 3 3 11 4 4 11 5 15 11 6 6 6 11 7 17 11 8 8 8 1 9 9 1 11 111 11 111 12 100 2
โอ้เอาแม่12นู่นแม่12นู่น
12 1 2 2 2 นี่14 2 3 5 6 2 4 4 8 2 5 6 10 12 6 7 12 12 7 8 14 12 8 9 6 2 12 9 108 12 10 เป็น100 20 12 1 100 ให้2 1 2 1 2 100 4 4
ของมันว่าคีบขี้บ่
แม่น
<laughs> ปีนี้จะขึ้นชั้นไหนแล้วปีนี้
ชั้นอนุบาล3ครับ
อนุบาล3บ่คิดฮอดโรงเรียนไป อยากไปโรงเรียนไป
อยากแล้ว
ติโอ้ผมยาวเลยไปตัดผมเลย
แล้วก็สูงพวกหัวโล้นอ่ะ
วันที่ ตัดทรงหัวโล้นเลยบ่ไปโรงเรียนน่ะ
แม่น
เออตัดทรงหัวโล้นเลยไปโรงเรียนนะ
เอาไหนได้ว่า
เปิดโรงเรียนวันที่15 15 16
พวกนี้มันเท่าไหร่
อนุบาล3มันก็จ่อยแต่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะมื้อนี้วันที่11
เห็นว่านั่นคือเขาไหน
ว่างก่อนที่ 10 ตัว
มันวันที่ 11 หลักตัดผมข้างหัวโล้นนะ
ตัดผมทรงหัวโล้นก็ไปบวช บวชอยู่วัดตัว เป็นเณรน้อยตัว
เป็นเณรน้อย บักออกว่าตัดผมข้างหัวโล้นแล้วมื้อนั้นไง
เจ้
ผมมันเริ่มหน้าหน้าหน้าแหม
ตัดบ่ ตัดทรงหัวโล้นเลยเจ้ มันจังบ่ยาวไวเนาะ
แม่น
แล้วก็ใส่ผ้าเหลืองไปบิณฑบาตยามมื้อเช้าเนาะ
แม่น
บวชเรียนเอาเนาะ
แม่น
นอนวัดเด้ โอเคบ่
โอเค
ฮะ
โอเค
โอ้ โอเคพะนะ
เจ้าพ่อ พ่อต้องเอาวิชามาก่อนเด้
ต้องมีวิชาหยัง
วิชาหลักเอาวิชาไฟ
วิชาไฟกันผีหลอกบ่
แม่น
เด้ ก็อปัตติเท อปัตติเท เทนานั่นเด้ ท่องบ่ได้เด้ ท่องได้บ่
ได้
<laughs> เอาดู ฟังดู
พ่อลองฝากหมวกให้นะ
เอา
อปัตติเค อปัตติเค เคนา อปัตติละ อปัตติพุท พุท พุท
เดี๋ยวถอยออกไปอีก นี่ติดถือไปหมวก ลักไหลไล่ลักเล็กเนี่ย
รักใหญ่ไล่ลักเล็ก
เอ้า ใกล้สิท่องแล้วเถอะ ใกล้สิคล่องแล้วเถอะ งองู
งองู
โอเค นี่ไง
นี่ไง
โอ้ ยอยักษ์
อ่ะ เห็นอีกแล้ว
เออ ยอยักษ์ ยอยักษ์
ยอยักษ์
เอียงก่อนนะ
ยอยักษ์
เอียงก่อนนะ
ยอยักษ์
พยายาม มีความพยายาม เอียงก่อนนะ
ยอยักษ์
ยอยักษ์
แม่น
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
สอเสือ
สอเสือ
รอเรือ
รอเรือ
โอ้โห ได้อยู่ตัวนี้ ได้จักหน่อหน่อไม้ มาหาหน่อไม้
พ่อ เขาเอาหมวก
ผลงานผม ยังเจ็ดหวดเจ็ดไห เจ็ดหวดเจ็ดไห เฮ็ดหยังเจ็ดหวดเจ็ดไห ฮะ เบิ่ง พ่อทายเจ็ดหวดเจ็ดไหทุกคน ตัดฟืนนำปู่เหรอ เจ็ดหวดเจ็ดไห
บักเก็ดหวดเก็ดไหเฮ็ดอิหยัง
<laughs>
บักผีขมกไง
ผีขมกไง เป็นหยังมันกินเก่งโพดเด้อ
แม่นเอา
เจ้าของแม่นแล้วเจ้าของบ่กินคือเขาเนาะ เขาเป็นเจ็ดหวดเจ็ดไห กินช้างบ่เหลือ กินเสือบ่อิ่มเลยนะ แม่หยังบ้านเนาะ เอาแม่เจ็ดดู แม่เจ็ดดู
เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดเอ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดห้า
เท่าไหร่ 75 เท่าไหร่
เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดเอ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดห้า 30 5 เจ็ดหก 42 เจ็ดเจ็ด 49 8 5 6 เจ็ดเก้า 63 เจ็ดสิบ เจ็ด เจ็ดเอ็ด เจ็ด เจ็ดสอง เป็น
เป็นเท่าไหร่
84
โอ้ เก่งอยู่ตัวนี้ โอ้ เบิ่งหญ้าดู หุ่นหญ้าคือปลา
คำ
หญ้าคือได้หลาย
บ่ได้น้อยปานใดเด้ ซ้ำนี่ก็ได้ เทออก
เอามานี่
กำไร
หลายเติบ
ยา
หาเก่งแท้
ดำได้
เก่งตัวเนาะแนวแลนหนีว่าเป็นจังสิบ่ได้
ดำได้
พ่อไปไหน
มาที่หลังเพิ่นพี่น้องได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าได้ต้มแล้ว
ไปอีหยังบวกอีหยัง
สิพ่อตัวได้หลายแล้ว
เดี๋ยวพ่อ
ซ้ำนี่ไป
พ่อยังบวกอีหยังเนี่ย
ต้มใส่หม้อหนึ่งแล้วได้หม้อหนึ่งคนเด้
5 บวก 4
5 บวก 4เหรอ
5 บวก 4ได้เท่าไหร่ นับหนึ่งแล้ว
9
หืม4 บวก 4จ้ะ
4 บวก 4เหรอ
โอ้ หากินหาอยากพี่น้องเอ้ยมันหายาก
8
8
มันโขกบ่ใหญ่โขกบ่กว้าง
5 บวก 5
5 บวก 5 10
ดี5 บวก 3
5 บวก 3
หืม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 
ยัง
8
ดี
พี่น้องเอ้ยหาเก็บเนาะโจดเก็บผักหวานแล้ววันนี้ก็มาลงทงเก็บดอกผักแค่พี่น้อง หาอยากหากิน ตามพื้นบ้านชนบทเนี่ยเนื้อกินอีสาน ไปลวกกินกับลาบกับก้อย กินกับลาบปลาถือกันปะเนี้ย ลาบหัวก็ถือกันคือกันนั่นแหละ
มักแต่แนวขมๆเนาะคนอีสาน
คนอีสานมักแต่แนวขม
บ่กินแต่ยาพารา
ๆยาพารา บ่มักแล้วคำว่าจำเป็น โอ้
มาสวยแล้วมันก็ได้เหี่ยวจังหน่อยครับ
โอ้นี่ครับเจ้าของมัน
ดอกแค่
ของมันมดแดง มันจุกเลาะป้ามดแดง
เขาเรียกแค่หยังก่อนแค่ปลาบ่
แค่ปลา
แค่ปลาหรือแค่หน้า
แต่ว่าเห็นคนนิยมปลูกอยู่ในงานหนึ่ง
เขาเอาไปปลูกน้ำปั๊มน้ำมันน้ำบ้านจัดสรรมาแล้วสมมุติ
นิยมได้อยู่ดิ ต้นแค่ปลาเนี่ย
แค่หน้าบ่
ต้นไม้ขายได้
ปลาทั้งปลาแดงโอนทนเด่นเนาะ
แต่
พุ่นน่ะ
ของแม่นเหรอแม่ แต่มดแดงนี่ใต้ต้น ตอนนี้เป็นไข่บ่มาเฮียมันดิ
แดดสองหนเนาะก็แรงซะ
แดดสองหนคนสองใจ แดดสองหนคนหลายใจเขาว่า ได้อันนึงก็อยากได้อันนึง ของอยากของกิน แต่มาให้มาหน้าต้องมีแนวใดติดตาติดถุงเมียบ้าน กับมือเป่าบ่ได้ โอ้เมียมดแดงหลาย
ยังบ่นี่หาลักบักฮุ่งมันติบ่นี่ <laughs> ของเจ้าของนี่หาลักบักฮุ่ง
ทุกปีของเจ้าของบ่เกิดกินพี่น้องเอ้ยปีนี้ได้ซื้อบักฮุ่งตำ ซื้อหลายเทื่อแล้ว
หน่วยดกแต่
ตอนนี้มันสิมาลอยของแม่ป้าบัดนี้มาหาลัก
หน้าเอื้อยเพิ่น
แต่ว่าเพิ่นท่านได้ปิดไปละ
เอื้อยคุณยาย เขาพี่ก็ผิด
ท่านได้ปิดไปละ มาลักของเพิ่นนะ <laughs> ซองแล้วซองอีก
แล้วกว่าอึดครับ
ของเจ้าของ ของเจ้าของบ่มีหน่วย
เอ้า ห้องใบยังสิก็ออกหน่วยตัวน่ะ
ก็ได้กินดอก เอาหน่วยใดเร่งแล้วเร่งอีกกิน
เอาได้ไหมเอาของคนนี่เป็นลีลาได้ไหมล่ะไปพี่หน้าพี่หลังอยู่
บักฮุ่งรักพี่น้อง
สิปิดก็บ่ปิด พุ่นเพิ่นใส่ปุ๋ยทั้งเทิงพุ่นน่ะ
ป๊าด บักฮุ่งยังจะมาตำแต่
มันพันหยังคือเตี้ยดีแท้
คนสูงๆไปก้มเอาบักฮุ่งก่อนเนี่ยพี่น้องเอ้ยขั้นเตี้ย
เอ้ บักพริกนี่บ่หาเอาตัวเพิ่นปลูกไว้ให้กินแล้ว
ที่ดีก็ไม่ปลูก
แต่ของปลูกบ่งามอ่ะ เหี้ย
ที่ดีก็ไม่ปลูกไว้ให้กินเลย
ก็บักอื้อบักหยังพี่เอาบ่ของเพิ่นปลูกไว้ให้พี่
บักอื้อเพิ่นเอาให้แล้วบ่เอาดอก
ติเพิ่นเอาให้อยู่ติ พริกมื้อนี่พี่บักเขือน้อยอากากอยู่แม่ป้าเพิ่นปลูกไว้พี่
รักของพี่ของน้อง
พุ่นน่ะ เขือลายก็มี
เราไปกินกับตำส้มตำจักหน่อยนี่
เอาตัวคันได้มาดอกพุ่น
มาคุ้มค่าเตี๋ย
เอามันคุ้มค่า <laughs> เขือลายก็มีครับ
โอ้ย คุ้มค่าครับพี่น้องเลย
เขือเปาะก็มี
เก็บแหนงหน่อไม้ได้แล้วก็มาหา
พุ่นบักพริกเอาทำไมบักพริกพุ่น
พริก ซื้อไว้อยู่บักพริก
ป้าบักเขือเพิ่นคือบ่มาเก็บเอามันเพี้ยหน่วยเต็มอยู่ทางพุ่น
เก็บก็ใส่เอาไปใส่ ส้มตำจักหน่อยเท่านั้น
หน่วยเต็มเอเล่อยู่พี่ เนี่ยเขือเปาะอยู่ฟังพี่
ฮะ
เขือเปาะหลาย ของญาติเด้อพี่น้อง ถือว่าเป็นรักของผู้อื่น หน้าแม่ป่าหน้าพ่อลุงนะครับ เพิ่นปลูกไว้ขั้นแท้ก็งามของเพิ่นอยู่ตลอด เอาของคนรู้จักเกรงใจกันว่าเตรียมถุงยะสนี เอาของคนน่ะรู้จักเกรงใจกันว่าเตรียมถุงยะสนี
เก็บถุงจังพ่อถึงจัง
เตรียมถุงยังไปว่าพ่อ
ขออยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าเอาแล้วจังขอ
หาเบิ่งได้บุกฮุ้งแล้วก็สิหาผักบุ้งตัวบาทนี่ แล้วตอนนี้อะไรล่ะพี่น้องมาน่ะ ไอ้ซักก็มาเผาถ่านควันกลุ่มๆอยู่ ฝนมากก็บ่แห้งครับ บ่แห้ง พอดินซุ่มๆ พออ้อยบ่ตาย ไคก็บ่ตกครับ น้ำคลองก็แห้งขอดเบิดครับพี่น้อง ฝนบ่ดีปีนี้ ธรรมดามันเต็มคลองแล้วเด้ ผักบุ้งถืกฝนใหม่กำลังยอดอ่อนๆ ครับ ผักบุ้งแดงกินกับตำบักหุ่งนี่คักปานหยังเลย แม่นแท้ยามมันอัวน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปผัดใส่หมูเนาะ ใส่ไข่จักหน่อยใส่หมู ซุมยอดมันส่ำนิ้วก้อยนี่ ยามมันน้ำมาแล้วมัน เพิ่นเอิ้นมันอัวน้ำ ผักบุ้งอัวน้ำ ผัดแซ่บเป็นตาหน่ายครับ ยอดอ่อนนี่ตัวนี้ ถืกฝน โอ้ ยอดบักใหญ่ครับ พอได้เก็บกินอยู่ครับ พืชผัก หวนครับ มาหน้า เต็มตาเต็มถุงครับ อยากเมือบ้านไปจอย
จะแนวใด โอ้ย ยามยาเอาให้กิน เพิ่นบ่กิน กินแล้วเพิ่น
อย่าเล่นแซ่ อย่าเล่นแซ่
ยาเบิด กินบ่น้ำ ไป
โอ้ หน้าดำปื้อๆ เลย
ตาย
เหงื่อก็เต็มหน้า ได้เวียกอยู่ตัวนี้มา เก็บหวดเก็บไห้ตัวนี้
เก็บหวดเก็บไห้ ปูตัดฟืนเผาถ่าน
ดำปื้อๆ เอาเก็บหวดเก็บไห้ ไปตัดไม้กับปูแล้วปูปั๊มต้นไม้ล้มทับเด้ เฮ็ดจั่งใดเอา ถืกต้นไม้ล้มทับ
ก็บ่นี่ในท่าน คันบุกถืกก่อนกกไม้ล้มทับเพียงไหน
แบกเมือบ้านเลยติ แบกไหวบ่
เป็น
หน้าดำปื้อๆ แล้วไปอาบน้ำแล้วครับนี่
เหงื่อแตกเลือดอ่อน อันลิ้นก็ออก กินบ่น้ำ
ไอ้จอยเดี๋ยวได้ยังไอ้จอยมาน่ะ
เอ้ย
ไปเล่นขี้ตม <laughs> ว่า ไป เข้าบ้านมานี่
พ่อไปเก็บผักบุ้ง พ่อก็อยากกินผักบุ้ง
เออ เดี๋ยวจัดให้ละ
ผักให้กิน คนน่ะมีแต่แนวกินเบิดเนี่ย อันนี้ก็ผักบุ้ง อันนี้ก็ดอกผักแค ข้างใต้ก็ผักหวาน
กับบักหุ่ง
อันนี้ก็บักหุ่งขโมย
บักหุ่งลัก
เอาแล้วจังบอกพี่น้อง บ่ขโมยดอก บอกอยู่ แต่วางลักแล้วจังบอก
แม่บอกว่าขโมย
ขโมยเป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหมลูก
ของยา
ฮะ ขโมยเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี
ไม่
ไม่ดี
ไม่ดี อย่าไปลอกเลียนแบบ ห้ามลอกเลียนแบบ
ถ้าพูดคำหยาบล่ะ
มันไม่ได้พูดคำหยาบด้วยล่ะ ห้ามลอกเลียนแบบ
พูดคำหยาบ คำหยาบ
ไม่ใช่คำหยาบ ย่าไม่ได้พูดคำหยาบ
คำหลับแต่ว่า คำหลับ
หน่อไม้ก็ได้ต้มใหญ่หนึ่งพี่น้อง พอแล้วบัดนี้ ไพ่เซ่แล้วบัดนี้
ครับ คือสิลาไปส่ำนี้ครับพี่น้อง คลิปนี้ บ่าวหนองบัวเด็กน้อยคุณยายขออนุญาตลาไปส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ โชคดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
โอ้ย เพิ่นสิได้กลับบ้าน เพิ่นดีใจเสียงดัง <laughs> แต่ละคนเหงื่อย่อย เหงื่อไหลไคลย่อยแล้ว
ไป กลับ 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 หน่อไม้ไฟครับ หน่อโจด แต่ว่าเป็นหน่อไม้ไฟ มันก็สิหน่อน้อยแบบนี้แหละพี่น้อง ผู้ลางคนก็มักครับ กินแซ่บคือกันนะครับ น้อยๆ จั่งซี้ ต้มกับตำบักหุ่ง กับป่น กับแจ่ว กับลาบ กับหยังก็คือกันครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ไฟ หลังจากไฟไหม้ป่าแล้วก็ มันถืกฝนมันก็สิออกมาแบบนี้แหละพี่น้อง หน่อน้อยๆ ต้มแล้วก็ใหญ่ๆๆ เอาแข้วใหญ่ๆๆๆๆ กินครับ อันนั้นก็สิ <laughs> บักหุ่งรักคุณยายครับ ดอกแค ผักหวาน ผักบุ้ง ยอดผักสาบ โอ้ ของกินบ้านๆ ครับ คุณยายกำลังดังไฟควนกุ้มอยู่ ต้มหน่อไม้กินกับตำบักหุ่งแล้วครับมื้อนี้ หน่อไม้ไฟครับมื้อนี้ หากินยากแล้วครับซุมื้อนี้ บางพื้นที่บ่มีแล้วครับ